ให้กำลังใจทุกทางเวที กิ๊กดู
ช่วงนี้ก็รออยู่เหมือนกันเพราะพี่กิ๊กบอกว่ามีอะไรที่มันไม่ธรรมดาอยู่
คนไทย ไม่ธรรมดาแน่ๆก็แบบ
ไม่เชื่อด้วย
ผมบัตโท
มันจะทำได้ยังไง
เขาบอกว่าแต่จริงๆคุณไม่เคยฟังข่าวเขาไปตบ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 ผมไล่นมขึ้นมานี่แต่ผมเชื่อว่าสาวๆเนี่ยฟังแล้วก็อาจจะต้อง
เออ ถามความเห็นดูไหม
อ่าคิดว่าคิดว่ายังไงคิดว่าเป็นไปได้ไหม
เคยได้ข่าวไหม
โอ้มันมีพักหนึ่งไงที่เป็นข่าวใช่ที่ตบนมนี่แหละ
คุณตั๊กเคยได้ข่าวป่ะที่บอกว่า ปัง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 แล้วหุ่นดีอ่ะใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ ฮะเคยได้ยินอยู่ครั้งหนึ่งที่มีการตบนมมา
อ่าใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่นี่อยากจะรู้เอ้ยมันจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
เอางี้คนไทยของพี่ทำอะไรได้บ้าง
เล็กตบให้ใหญ่ใหญ่ตบให้กระชับ
กระชับ
แน่ ตบเปลี่ยนโงเห้งได้
แปลว่าอะไร
แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ตบกระชับสัดส่วนได้แขนขาเอวเอวอยากลดเอวสักนิดหนึ่งตบให้เอวเล็กลงได้
เอาไหมเอาไหมอยากเจอแล้วล่ะพี่
เอาใช้ขออย่างนี้ดีกว่าอย่าใช้คำว่าตบนมตบตบหน้าอกแล้วกัน
ตบหน้าอก
ตบหน้าอกตบหน้าอกตบหน้าอก
เป็นกิริยาที่พวกคิงคองทำตลอดเวลา แสดงความโมโห
ใจของโมโห อ่ะพบเลยนะครับคนไทยไม่ธรรมดาสำหรับผมวันนี้นะครับคุณกุ้งเขมิการณสงขลาคร
เชิญคัรับ
บ
อาชีพที่โลกต้องพึ่ง อาชีพมหัศจร
สวัสดีครับ
รย์ ช่วยให้ผู้หญิงที่มีปัญหา ออกเล็กให้สวยขึ้นได้ ไม่เสียงดังยังเอาไปลงรายการทีวีเชิญไปออก
สวัสดีครับ เพลงนี้ร้องเองเหรอครับ
อ๋อ
ค่ะร้องเองค่ะ
อ๋อเพลงนี้ร้องเอง
เนี่ยเพื่อ
มันเป็นเพลงเอาไว้เวลาสมมุติว่า
เดี๋ยวจะเชิญเชิญตรงกลางสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
เชิญตรงกลางครับ
สมมุติว่าลูกค้าไม่มีเงินมาตบนม
ครับ
เป็นเพลง
ตบหน้าอกครับ
นม
จะได้ฟังดูสบายใจนิดนึง
นมเธอค่ะ
นม
เหรอฮะ
ถ้าหน้าอกจะคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ
ใช้คำว่านมเหรอฮะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ต้อง
อืมครับครับ
อ๋อ
ตบนมก็คือก็จะได้เอาเพลงนี้ไว้เต้น
ครับ
ปลุกระดมนมตัวเองขึ้นมา
ครับเอ้เดี๋ยว
โอ้เต้นแล้วระดมขึ้นมาได้ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นเรื่องของจิตใจว่าอย่างนั้นเดี๋ยวโทษนะฮะ
ฮะ
ไม่จริงๆแล้วมันเต้นมันเป็นเป็นท่าเต้นออกออก
โอ้โหเฟอร์นิเจอร์โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กรรมการ
ขึ้นมาอีกที
โทษโทษ อะไรนักหนาครับเนี่ยที่ที่มือเนี่ยนะครับเนี่ย
คือรายการนี้เขาบอกว่าระดับเซียนทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ
ทีนี้ตื่นเต้นแล้วพอตื่นเต้นแล้วตัวมันจะเบาก็เลยต้องถ่วงไว้
ฮะ
เดี๋ยวลอย
เดี๋ยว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 ผมเคยเห็นเขาใส่แหวนธรรมดาที่
เดี๋ยวลอยเดี๋ยวลอย เอ่อพวกดาราเนี่ยเขาชอบตุ๊กตาบายแต่ของกุ้งจะเป็นใบชูชก
อืม อ๋อสะสมเหรอฮะ
สะสมค่ะเป็นของสะสม
สะสมชูชกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ปิ่นโตเพื่ออะไรครับเนี่ยปิ่นโต
ก็มีกินมีใช้ตลอดค่ะ
อ๋อพกปิ่นโตไปตลอดเวลา
ใช่ค่ะเวลาจะกินไม่หมดก็เก็บเอาไว้
อืมทำไมเราไม่แขวนเป็นตู้เย็นหรืออะไรอย่างงี้ไปเลยล่ะครับ
มันยังเออยังไม่มีตังค์ทำทองได้ขนาดนั้น
โอ้โหอ๋อถ้าตู้เย็นมันจะใหญ่ไง
ใหญ่ค่ะ
คือเป็นคนที่เฟอร์นิเจอร์เยอะ
ก็แขวน ใช่ค่ะ
จริงไหมครับคุณทำอาชีพเนี้ยมีรายได้เป็นล้านเลยเหรอครับ
เดือนเป็นล้านเนี่ย
ลูกค้าเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อุ้ยลูกค้าเยอะมากค่ะนี่เป็นร้านนี่คือยังไม่เอาแล้วนะคะเนี่ย
ครั้งเท่าไหร่ครับ
ตบหน้าสามหมื่น
โอ้โห
ตบหน้าเพื่อตบหน้าสามหมื่นครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ตบหน้า สี่ครั้งสามหมื่น
สี่สี่ครั้งนี่หมายถึงว่าเพี้ยเพี้ยเพี้ย เบียร์อย่างนี้หรือไง
คอร์สหนึ่งอะค่ะสี่วันสี่วัน
อ๋อคอร์สหนึ่ง อ๋อสี่วันสี่วัน
สี่วัน
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งตบกี่ชั่วโมงครับ
เอ่อวันหนึ่งตบไม่เกินสิบนาทีห้านาทีก็เสร็จแล้วค่ะ
โอ้เฮ้ยสามหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบหน้านี่เพื่ออะไรฮะตบนี่เพื่ออะไร
ตบมีหลายอย่างตบแอ๊บแบ๊วตบหน้าเหมือนดาราตบเพื่อความสวยงามตบเพื่อมัดใจสามี
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตบขั้นแรกนะตบแอปเบล
ผมแอบแบล แบล
ตบแอปเบล ตบเพื่อกระชากวัยลงไปอย่างนี้นะฮะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ตบให้หน้าดูเด็กลง
ตบให้หน้าดูเด็กได้
มันตึงเพราะมันตึง
เพราะมันตึงเพราะ
ทำให้หน้าตึง
ตึงอ่าโอเค
มันตึงหน้ามันตึง
ทำให้หน้าเหมือนดาราได้ด้วย
เอาละ
ก็ต้องดูแววตาก่อนว่าแววตานี้หน้าเหมือนใครถูกไหมคะแล้วก็เอารูปมาแล้วก็ตบตาม step เลย
โอ้โห
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แล้วออกมาเหมือนเหรอ
นี่ผมจะเป็นซันอย่างนี้ได้ไหมเอาหน้าอย่างนี้ปั๊บคุณตุ๊บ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 บอกมาเป็นอย่างนี้เลย
สามารถไหมฮะ
อืมอันนี้เหมือนเป็นบางจุด
แววตาอย่างนี้ยังดูกับแววตาของซันนี่ไม่ได้เพราะนี่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
แววตาใส่ซื่อนี่แววตาโจรคนชั่ว นิสัยไม่ดีเลวอัปลักษณ์
พอแล้ว
ครับอันนี้ไม่ได้ตบจะได้
เดี๋ยวไล่ทีละอย่างตบหน้าให้เปลี่ยนได้
อืม
นะครับตบหน้าอกให้ใหญ่ขึ้นได้
ใช่ค่ะ
ตบให้กระชับได้
ได้ค่ะ
ส่วนอื่นของร่างกายได้ไหมอยากให้พุงเล็กอะไรเงี้ยเอาไปตรงกลางก่อน
ตรงกลางตรงกลางก่อน
เอ่อถ้าต่ำกว่าสะดือไม่ตบเพราะมันเป็นหน้าท้องไงคะทานน้ำทานอะไรมันก็ออกมา
อ๋อ
เราต้องแบ่งเป็นช่วงนะคะช่วงเป็นท้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแบ่งเป็นช่วงอ๋อจากนี้ถึงนี่
ใช่ค่ะต้องแบ่งเป็นช่วง
คุณกุ้งครับคำถามสำคัญเลยผมได้ยินมานานแล้วไอเนี้ยมันเป็นวิชาของชาติไหนอะไรยังไงมัน
เออ
ชาติไทยเนี่ยค่ะมันเป็นภูมิปัญญาไทยเนี่ยค่ะ
ถึงมีไออย่างนี้ได้ ของไทยเหรอ
ค่ะเมื่อก่อนเขาจะใช้คำว่านวดกระชับทรงอกเอ่อถ้า
อันนี้วิชาคุณได้มาจากไหน
ได้มาจากคุณยายค่ะมันเป็นมรดก
คุณยายจังหวัดอะไรฮะ
ค่ะและ สุราษฎร์ธานีค่ะคือเอ่อตอนที่ยายสอนเป็นนวดกระชับทรงอก
ครับ
นะคะแต่ลูกค้าเยอะ
ครับ
ค่ะถ้าเกิดนวดเนี่ยมันเหมือนกับการก้าวเดินถูกไหมคะแต่ถ้าตบเหมือนเหมือนกับวิ่งมันจะไวกว่า
ครับ ได้ผลเร็วกว่า
ไวกว่าค่ะ
อ๋อถ้านวดมันได้ช้าไปหน่อยอันนี้ตบตบไป
ใช่ตบค่ะ
โอ้โห
เคยได้ยินว่าชาติอื่นเขามีกันไหมครับ
อ๋อไม่มีอะค่ะ
เดี๋ยวผมขอนิดหนึ่งนะเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีตบกระชับสัดส่วนได้ผู้ชายรับตบไหม
รับแต่เฉพาะหน้า
อย่างของผมเนี่ยกระชับสัดส่วนสมมุติว่าสามารถสามารถทำให้มันเล็กลงหรืออะไรลงเนี่ย
เอาแค่ตึงก่อนละกันให้เล็กลงคือมันต้องใช้เวลาสมมติว่าลดหนึ่งนิ้วเนี่ยมันต้องใช้เวลาทั้งสี่วันแค่ได้
ครับ อ่าต้องใช้อะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้าง
ใช้มือกุ้งเนี่ยค่ะ
เอามาต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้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 พวกนี้ต้อง
เออมันไม่ฟาดโดนเหรอจ๊ะ
ต้องไหม
อันนี้ต้องถอดก่อนนิดนึงค่ะ
อ๋อต้องถอดก่อนนะฮะอ่าอ๋อโอเคโอ
ค่ะค่ะ
เอาเอา
เคขอถอดก่อนแล้วกันขอถอดก่อนแล้วกัน
เอาถาดมารับอุปกรณ์
อ๋อต้องถอดก่อนนะฮะ
อยากเขาอยากให้ต้นแขนเขาเล็กลงนี่เอาเซลลูไลท์ตรงนี่นี่มีอยู่บ้างออกได้ไหม
กระชับสัดส่วนไง โอ้นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
เอาเอาตรงนี้แล้วกันค่ะตรงนี้เห็น
ถลกถลกแขนขึ้นมา
เนี่ยค่ะเอาตรงนี้เลยค่ะ
อ่ากล้องมา
เอากล้องมามาเอาหุบ
เอาหุบเลยอ่าโอเคใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นเอาตรงไหนคะ
ใจร้อนใจร้อนค่ะกุ้งอ่ะ
อ่าใจตรงไหนสิบสี่นิ้วนะนะ หนูขีดไว้เลย เฮ้ยอ่าแนวนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้
อ้าว
นี่เอาละ
คราวนี้ล่ะ
นวดนวดนวดใช้เวลานานไหมใช้เวลานานไหม
สิบสี่นิ้ว
ใช้เวลานานไหมคุณกุ้ง
ไม่นานละค่ะแป๊บเดียว
ไม่นาน
มามามาดูได้มาดูได้ โอ้ มีสัตว์มีฟัน โอเคนะพี่นะโอเคนะพี่ เดี๋ยวหยุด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 เพลงแป๊บนึง ทำไมเล็กลงแล้วเหรอ
เอ็กเลย
ทำไมเธอเกิดอะไรขึ้น
ยังไม่ได้สองมือเลยค่ะ
อะไรเขายังไม่ได้เริ่มเลย
พี่คะยังไม่ได้สองมือเลยค่ะ
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิจะวัด
โอ้ยังไม่จบเพลงเลย
ยังไม่ยังไม่ได้สองมือเลยค่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยดู
อะไรครับพี่
ธรรมดาต้องนวดที่กี่ชั่วโมงเนี่ย
ห้านาทีเอง
เออ ไม่ค่ะจริงๆแล้วคุณนวดครึ่งชั่วโมงแขนนะคะ
เมื่อกี้ไง
ครึ่งชั่วโมง
ห้านาทีใช่ค่ะนี่กุ้งเร่งรัดให้ไงคะพี่
เร่งรัดเร่งรัดนี่
นี่ห้านาทีแขนอย่างนี้แล้ว
ไม่ถึงนาทีเลย
ไม่ผอมก็ต้องผอมแล้ว
ไม่มันอย่างนี้มันจะลงยังมันลดลงยัง
ลดมา
แล้ว
ลดมา ลด
วัดดูก่อน
โอ้ยลดมา อันเนี้ยถามใครแล้วเนี่ยแขนลดยังลดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตอนแก้โง่เฮงไงตบแก้โง่เฮงตบแก้โง่เฮง
ได้ค่ะได้ได้
นะติ๊กกินสีติ๊กกินสี
โอ้โห
เด้เลยเด้เลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มีมีธุระอะไรฮะมีธุระอะไรฮะ
พี่ติ๊กสวัสดีครับ
เอ้าแขนไม่ไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่เขาบอกว่าแก้โง่เฮงได้แต่ว่าแก้โง่
อ๋อพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีค่ะพี่
คุณกุ้งเขมิกา
เมื่อแค่แค่โงเฮง
แก้โง่เฮง
คุณกุ้งจะทำอะไรกับหน้าเขา
ก็จะเอาแบบตาดึงออกมานิดนึงนิดนึงยืด
ดึงตาออก
ค่ะยืดคิ้วยืดคิ้วยืด
ดึงตาออกมานิดนึง
นิดนึง อ่ะยืดคิ้วนิดนึง
ดึงตาออกไงฮะ
ทำข้างเดียวได้ไหม
ทำครั้งเดียวค่ะ
อะไรอีกข้างหนึ่งอะ
ทำมันอยากทำเป็นข้อเปรียบเทียบดูไม่ออก
ปล่อยว่าเป็น ลักษณะจะเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้บางเรื่องถามผมบ้างก็ได้นะฮะ
ติ๊กมาโถจะตบจะตีติ๊กไม่ว่าขอให้ติ๊กหา
จัดไป
ได้ค่ะ
ต้องใช้อะไรบ้างครับ
แม่มองตรงมองมองตรงมองตรงด้วย
คะ
คุณกุ้งทำข้างนี้ข้างเดียวนะ
ค่ะ
มองตรงมองตรง
ทำให้ดีก่อนค่ะให้ดีก่อน
อะไรจะอะไรก่อน
ไม่เดี๋ยวหนีเดี๋ยวมันหนี
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวขอกุ้งตบกุ้งตีหน่อยนะคะพี่
ขอตบขอตีหน่อยอยู่นิ่งๆสิ
ค่ะ
เอ๊ะอันนี้ใช่ไหมที่พี่บอกพี่เลี้ยง
ค่ะ
นี่นะ
เดี๋ยวลองดูว่าถ้าทำคิ้วโก่งแล้วรับกับใบหน้า
ผมทำคิ้วโก่ง
ตบ
ไหม
ได้ด้วย
คิ้วโก่งเลยฮะ
ค่ะถ้าคิ้วถ้าคิ้วโก่งไม่รับใบหน้าก็ค่อยเอามันมาตรงๆก็ได้
อ๋อ
เอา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 
ไม่มาแล้ว
เอาเอาเอา คิ้วโก่งคิ้วโก่งกว่าเดิม
ไม่เป็นไรเขาบอกถ้าไม่ชอบไงถ้าเขาตบกลับคืนได้
กลับจะตรงกลับอยู่แล้ว
อ่าได้ ได้ค่ะ
ดนตรีมาต้องใช้ไหมอะ
ต้องใช้ค่ะ
เอาใช่ โอ้ใช่
เต้นทำไมก็เต้นทำไมเราดูกระจกอย่างเดียว
ก็เห็นพี่
ไม่ใช่ลำวงเลย
เอาไม่ใช่
เอาเลยเอาเลยค่ะ
เฮ้ยเต้
พอแล้ว ตกแล้วเริ่มฟันคาราเต้ พี่อย่าหันตามดิ
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วต้องตบคอด้วย
อยู่อีก เหมือนปั้นหน้าใหม่เลยอ่ะ
อ่ะดู
ไอ้คิวมันชี้ขึ้นเหมือนกันนะหนู หนูดูเห็นข้างนี้ไหมหนูดูเห็นข้างนี้ไหมข้างนี้ลงข้างนี้มันขึ้นนะเว้ย
มันจะอยู่นานไหมครับ
อยู่เป็นปีอะค่ะ
โอเคโอเค
ถ้าไม่เอามันลงมันก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
นี่ก็อยู่เป็นปีเลยเหรอ
ค่ะ
โอเคครับ
ก็อยู่อย่างเงี้ยข้างนี้ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่เอามันลง
ไม่นี่นี่เดี๋ยวติ๊ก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 ขออยู่หน้าเฉยอยู่หน้าเฉยดิ
หน้าเฉย
หน้าเฉยดิ
จะดูความแตกต่าง
จะดูว่าความแตกต่างเห็นไหม
พี่กระดกทำไม
ข้างนี้ไหม
อย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าเพเยอะนะ
อย่ากระดก
อยู่นี้นะโอเคนี่เห็นไหมข้างนี้มันจะชี้ขึ้นข้างส่วนข้างนี้เนี่ยมันกดลงงี้
ร่างกายคนเรามันจะมีตัวล็อกตัวน็อตของเขาเองเลยในตัวเองจริงๆเวลาคนเขาตบจริงๆเขาจะผ่อนคลายช่วงตรงนี้มันก็จะขึ้นได้อีก
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
คุณกุ้งคุณกุ้งมีมีชื่อร้านไหม
มีค่ะมีชื่อร้านด้วย
อะไร
อย่าไปอย่าลง
ชื่อร้านกุ้งชื่อว่าตบ สั่งสอน
ชื่อร้านตบสั่งสอนด้วย
ค่ะชื่อร้าน
ตบสั่งสอนอยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่รามอินทราหกสิบห้าค่ะ
อ๋อโอเคโอเคก็ไปพูดคุยก่อนได้
ได้
นะฮะ
นี่คือสิ่งที่ทำแล้วเกิดขึ้นนะครับแต่การที่คุณกุ้งบอกเราว่า
อันนี้แถมค่ะพี่อันนี้แถม อันนี้หมันเขี้ยวอันนี้แถม
วันนี้ยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณกุ้งเขมิการณสงขลานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็ว่ากันเดี๋ยวก็ว่ากันขอบคุณด้วยนะขอบคุณด้วย
ครับ เชิญครับขอบคุณครับ